อ่ะอันนี้เป็นข้อสอบเก่านะครับถามว่าการวิ่งมาราธอนเป็นกรีฑาประเภทใดครับกอไก่ถนนขอไข่ลู่คอควายลานงองูเดินครับ ข้อนี้ครับตอบอะไรดีครับครับการวิ่งมาราธอนเป็นกรีฑาประเภทถนนนะครับกรีฑาประเภทถนนมาดูนะครับคราวนี้เนี่ย ผมคิดเองไหมไม่ใช่นะครับอันนี้คืออยู่ในสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยเลยนะครับ นะประเภทกรีฑากรีฑาประเภทถนนนะครับนักกีฬาต้องวิ่งบนถนนซึ่งทำเครื่องหมายไว้ชัดเจนแล้วนะครับถ้าใครฟังผม ติวเมื่อวานผมก็จะอธิบายไว้แล้วนะครับทำเครื่องหมายไว้ชัดเจนแล้วและพื้นถนนเนี่ยต้องไม่ใช่พื้นที่อ่อนนุ่ม นะครับเส้นเริ่มและเส้นชัยจะให้อยู่บริเวณสนามกีฬาก็ได้นะครับระยะทางในการแข่งขันเนี่ยได้แก่วิ่ง สิบห้า กิโลเมตรวิ่ง ยี่สิบ กิโลเมตรวิ่ง ยี่สิบห้า กิโลเมตร สามสิบ กิโลเมตรและวิ่งมาราธอนเห็นไหม สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรทั้งชายและหญิง